ครับก็สวัสดีครับ ชาวอนุรักษ์และสำรวจปลากัดป่านะฮะ และก็ผู้ที่มีใจรักในปลากัดป่าทุกท่านนะครับผม วันนี้ครับ วันที่ 4 นะฮะวันที่ 4 สิงหาคม 2558 นะครับขณะนี้ครับผมอยู่ในเส้นทางของจังหวัดราชบุรีนะฮะ นี่ก็กำลังจะมุ่งหน้าผ่านทางบ้านโป่งนะฮะ ผ่านหรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับ ตอนนี้ครับ ผมคอลิปประทุมเกษรนะฮะได้อยู่กับท่านผอ.นะฮะ นี่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผอ.ชื่อ
ผมวรวุฒิจิระสุจริตธรรมนะครับ
ผอ.วรวุฒินะฮะ ครับผม ก็ตอนนี้ฮะวันนี้ได้รับเกียรตินะฮะ <laughs> ท่านผอ.มารับถึงที่ค่ายเลยนะพอดีเพิ่งปิดค่ายมาเมื่อกี้สักครู่หนึ่งก็กำลังเดินทางไปยัง บ้านพักของท่านผอ.ครับผมเพื่อไป ดูปลาของท่านผอ.หน่อยนะครับแล้วก็ ถ่ายทำ แนะนำ ปลานะครับของที่ผอ.ท่านเพาะเลี้ยงไว้นะครับผมครับผมตอนนี้กำลังเดินทางอยู่อีกสักครู่คงถึงที่บ้านพักของท่านผอ.นะครับผมเดี๋ยวเราติดตามครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านของท่านผอ.แล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะฮะบรรยากาศภายในบ้านพักท่านผอ.นะฮะ มีปลาหลายชนิดมากเลยครับ โดยเฉพาะปลากีตาร์นะจากบึงโขงหลงนะ รับรองว่าจะชอบนะเดี๋ยวผมพาสำรวจดูก่อนนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้อันนี้จะเป็นโซนของ ปลากัดมหาชัยนะครับผม
ตอนนี้เรากำลัง
มหาชัยนี่ครับจาก นี่เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นของทางกระทุ่มแบนนะฮะ ดูทรงนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมฝากไอ้นั่นด้วยแป้ง
ตอนนี้
ที่
ผม <laughs> ได้รับเกียรติจากท่านผอ.ไปรับมาจากค่ายเลยนะฮะ
เดี๋ยวให้ไป
เพิ่งปิดค่ายนะครับก็ อยู่ใกล้ๆผอ.อยู่ใกล้ๆก็เลยไปรับมานะฮะ นี่ครับ สวยๆนะอันนี้เป็นขึ้นโหลเหลี่ยมสวยงามเลยนะฮะ นี่นะฮะ มีเยอะมากเป็น
เดี๋ยว
เหลี่ยมนี้นะครับ ข้างล่างก็มีครับอันนี้เป็นโซนมหาชัยทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวผมโทรกลับนะพี่พอดีผมคลิปอยู่
นะฮะ
ขอ
อันนี้ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือ ที่ไปออกทริปกันมานะฮะเมื่อวันที่ 30 นะครับกรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหานะฮะก็จะอยู่ทางด้านโซนนี้นะฮะ อันนี้เป็นอีสานนะฮะ พยัคฆภูมิฮะ มีเยอะมากนะฮะเดี๋ยว ก็ท่านผอ.ก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งให้ผมไปบ้างนะครับ นี่เป็น นี่ครับพบกับท่านผอ.ครับนี่เจ้าของ
ครับ อันนี้
แหล่งเลยนะฮะเจ้าของบ้าน
มหาชัยหางโพเพาะเอง
นี่ครับ
แล้วนี่ระหว่าง
อันนี้เป็นลูกเพาะนะฮะ
เพาะเองเพราะมหาชัยกับบ้านแพ้ว
อ๋อ
หางโพทุกตัวเลยเกือบทุกตัวแต่โพดีๆมันลงเพาะไปแล้ว
อ๋อ สวยงามนะ ทรงสวยมากเลยหางโพทุกตัวเลยนะ
ตัวนี้ครับนี่ก็ลูกเพาะ
เนี่ยข้างล่างก็มีนะเยอะแยะเลย เดี๋ยวฮะให้ท่านผอ.พาแนะนำชมเลยนะฮะผอ.บอกมีของดีจะให้ชมเยอะมาก
ไม่เพิ่งจะเลี้ยงอาจจะไม่
โอ้นี่ขนาดเพิ่งเลี้ยงนะ
กำลังบ้า กำลังบ้า
นะครับ นี่ฮะโอ้โหเพียบเลยนะฮะ แต่ผอ.ก็ดูแลเป็นอย่างดีครับทั่วถึงเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะฮะ ทางด้านนี้คืออะไรครับท่านผอ.
อันนี้เป็นป่ากีตาร์
นี่เลยฮะปลากีตาร์
เพิ่งจะไปช้อนมากับมือกับกลุ่มเดอะแก๊ง
กับมือเลยฮะลูกช้อน ที่ผ่านมานะนี่ดูตัวนี้นะครับ โอ้โหสวยงามนะครับ โอ้โหดูตะเกียบเขาสิครับโอ้ อย่างกับปลาจีนนะฮะยาวมาก นึกว่าปลากัดจีนเลยนะ ตอนนี้คือเป็นตัวที่สวยเอามาขึ้นเหลี่ยมขึ้นตู้เลย
เนี่ย ก็ มันเพิ่งจะขึ้นเมื่อวานนี้อาจจะสวยบ้างไม่สวยต้องเดี๋ยวต้องคัดดู
อ๋อ ครับผม
นี่ทั้งแถบเลย
นี่ทั้งแถบเหมือนกันนะในนี้จะอยู่ในโหลเชอรี่จะเห็นตัวเขายากนิดนึง
ใช่เพราะว่า
นะแต่ว่าเขาชอบอยู่อย่างนี้นะ <laughs> คลีบเคิร์ฟเขาจะได้ขยายดีนะ
ฝั่งนี้ภาคกลาง
อันนี้เป็นป่ากลางครับดูป่ากลางกันบ้าง
มีทั้งกาญจนบุรีสวนกุหลาบนนท์
นะครับ
ท่าผาราชบุรี
ท่าผา
แล้วก็เพิ่งได้มาก็คือนครพนมสเปนเดนแก้มแดง
นครพนม
ซึ่งมีแห่งเดียวแต่
ทางไหนเอ่ย
เดี๋ยวฝั่งนู้นก็มีเดี๋ยวฝั่งนี้อาจจะไม่มี
นี่ฮะเทอราชันตัวที่อยู่ในคลิปผมแน่เลยนะฮะ
เทิดราชันนะ
ตัวที่อยู่ในคลิปผมฮะเทอราชันที่ร้องโอ้โหเลยนะ สวยมากฮะตัวนี้ มืดไปหน่อยนะฮะไม่เป็นไร พอได้เห็นอยู่ฮะ ดูทรงนะฮะ งามจริงๆ
อ๋อที่นี่
ครับ โอ้โหดูกระโดงเขาสิครับ ทรงได้เลยนะ
เทิดราชันน้อยแล้วมีตัวน้อย
ตัวน้อยนะแต่พอได้คุ้มเลยแหมตัวสวยเลยนะ โอ้โห
เดี๋ยวต้องลองขอบดูฝั่งนี้จะมี เนี่ยที่
ตามไปครับ
นครพนม
นครพนมอ๋อนครพนมอยู่กัน
แต่ไม่รู้ฟอร์มจะขึ้นหรือยังเดี๋ยวผมยังไม่ได้ดู
มีปลาจินก็มีนะฮะ
โอ้อยู่ต่ำนิดนึง
มีสีกัน นะครับ
นครพนมทั้งแถบอันนี้ทั้งแถบเดี๋ยวดูดิมันเพิ่งจะฟอร์มเมื่อคืนเนี่ย
ดูกัน นี่เลย ขึ้นไหม
ต้องขอบคุณคุณกง ที่ให้เหล่าพันมา กระจายโอ้สวยเว้ย
นี่ครับขึ้นแล้วตอนนี้
สวยมาก เพิ่งจะขึ้นโอ้โหสวย
มาดูกันโอ้โห
โอ้โห บนลม
ใช้ได้เลยฮะนี่โอ้โหหางนี่โผล่แหลมนะฮะกระโดงนี่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็ขึ้นหมักน้ำหน่อย
สวย นี่ไม่ใช่ตัวหลักของคุณกงนะขนาดตัวที่มัน อยู่เฉพาะในกระป๋อง
โอ้สุดยอดฮะ
นครพนมนี้โอเค นี่เป็นทั้งแถบนะ
นี่เป็นนครพนมทั้งแถบเลยนะ
น้ำอาจจะดำนิดหนึ่ง มันหมัก
นี่ฮะตัวนี้ แหม บาดตาบาดใจเหลือเกินนะท่านผอ.
ตัวนี้สวย สองตัวนี้สวย
โอเคเลยยาวตัวยาวทรงยาวจริงๆนะ คลีบเคลิบเขาก็โอเคเลยเครื่อง
ต้องรีบ ต้องเก็บพันธุ์ไว้แต่ คุณกงบอกว่าเพาะ2 ปีไม่ได้ลูก
เครื่องใหญ่นะเครื่องขยายกว้างมาก นะครับ ปลายหางกระดกขึ้นบนโอ้โหสวยมาก นะครับ ตัวนี้ สมบูรณ์มากครับ อันนี้เพิ่งขึ้นฟอร์มเลยใช่ไหมท่านผอ.
เพิ่งจะขึ้นเมื่อคืนเนี้ย
เมื่อคืนนี้เองนะ
ขึ้นแค่คืนเดียว
ถือว่า เขาฟื้นเร็วมาก <laughs> ถือว่าฟื้นตัวเร็วมาก
เดินทางมา700 กว่ากิโล
ดูอันนี้สมบูรณ์ที่สุดเลยนะ
3 วัน
แหมถ้าตัวนี้ไปประกวดทันไม่แน่เหมือนกันนะฮะ
โอ้ยตัวเก่งตัวหัวปลาอยู่ที่ประกวดอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อ
อยู่บนชั้นอยู่ชั้นประกวด
อ๋อส่งไปดูเหมือนกันนะ
คุณโก้ยังชอบตัวนั้น
อ๋อ
เราไปดูกันที่ฟาร์มของคุณกง
ครับผม เดี๋ยวดูด้านในต่อฮะเดี๋ยวเราบุกด้านในต่อ ทางด้านหลังบ้านนะมีเหมือนกันนะ นี่เลย นะครับ อันนี้เป็นไม้น้ำนะครับไว้ใช้ นะครับ ข้างหลังบ้านนี่ครับ เป็น ปลาที่ท่านผอ.เพาะไว้ แต่ว่าอันในกระป๋องนี้ก็มีแต่ไม่เปิดดีกว่าครับเพราะว่า เพิ่งจะวางไข่นะครับ
ดูที่นี่
เดี๋ยวตกใจ
ที่นี่เพาะเป็นตัวละ
อันนี้เป็นตัวนะฮะไปดูที่อ่างซีเมนต์นะฮะ นี่ท่านผอ.วางนี้นะฮะ อ๋อเห็นแวบๆอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้ ตัวใหญ่แล้ว
นี่มหาชัย
อันนี้เป็นบ่อมหาชัยนะครับ เห็นไหมเอ่ย ปึ๊บ อ๋อนี่ฮะ เห็นตัวอยู่นะวิ่งว่ายวิ่งอยู่นะ นี่ครับ <laughs> อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะแต่ตัวใหญ่แล้วล่ะรอดแล้วแน่นอน
บ่อนี้น่าจะใหญ่บ่อ
โอเค
นี้น่าจะใหญ่ ถือว่าตัวใหญ่
เนี่ย มีอีกเยอะครับ
บ่อนี้ใหญ่
มาดูนะ
บ่อนี้ใหญ่ แต่จะเห็นนู่นนะ
โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่มากฮะอันนี้รอดแน่นอนนะ ไม่ต่ำกว่า100ฮะผมมองดูแล้วนะ
อันนี้ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสอง
นี่นะ คือเอาตัวผู้ตัวพ่อพันธุ์หนึ่งตัว
ผู้หนึ่งเมียสอง ตัว พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งต่อตัวเมียสองตัว
แล้วก็แม่พันธุ์อ๋อสองตัวลงไปเลยนะฮะ ใครเอาเป็นแบบอย่างก็ได้ครับผมว่าให้ลูกดีฮะถ้าพ่อพันธุ์เขาแข็งแรงและแม่พันธุ์พร้อมนะ โอเค นี่ครับ
นี่ตะวันออก
มีตะวันออกนี่ก็เพาะเหมือนกัน
แต่อาจจะยังเล็ก
ยังเล็กอยู่อย่าไป
แต่มันก็เปิดได้แต่มันตัวไม่ค่อยชัด
<laughs> เดี๋ยวล่วงฮะ โอเคมองอาจจะมองไม่เห็นนะ
นี่ก็มหาชัย
โอเค นะครับตอนนี้ โหเห็นแล้วแบบอึ้งทึ่งมากนะครับท่านผอ.นี่ใช่ย่อยนะฮะ
นี่ตู้มีมหาชัยตราดก็มีของคุณโก้สุพรรณที่ไปแก๊งเราไปช้อน
อ๋อ อ๋อนะ อันนี้ เป็นตู้ฮะ อันนี้ตู้ขนาดเท่าไหร่ครับท่านผอ.
กลางอ่อน ตู้นี้24 ตู้นี้เริ่มจะ
24 ตู้ 24 นะฮะ
18นี่20เรียงกันซื้อเป็นชุดเลยตู้ชุดหนึ่ง 600 บาทมีทั้งหมด6ใบ
ซื้อเป็นชุดเลยนะฮะ โอ้
เรียงตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่
ผมนี่อิจฉาผอ.ตรงที่ว่ามีพื้นที่เลี้ยง
ที่ใช่มีพื้นที่
มีพื้นที่เลี้ยงอ่ะผมนี่
เดี๋ยวว่าจะจ้างมือปืนคุณ ปอลิศมาอยู่เป็นเจ้าของอะไรผู้จัดการฟาร์มผมนะ
<laughs> เป็นผู้จัดการฟาร์มเปิดเป็นฟาร์มได้เลยนะขนาดนี้ เยอะมากนะพื้นที่ยังเหลือเยอะเลยนะ
นี่ตะวันออก อันนี้อาจจะมีลูก
นี่ไอ้ลูกเพาะนี่
แต่เราไม่อยากจะเปิด
นะยังไม่อยากรบกวนก็มากครับ <laughs> โอเค
มันเดี๋ยวมันกิน
ไม่ได้มีแค่นี้นะฮะไม่ได้สุดแค่นี้ในตัวบ้านครับในตัวบ้านข้างในยังมี
เดี๋ยวพาไปดูนี่ก็ นี่แถวนี้มันเพาะเปิดไม่ได้
โอเค
มันตรงช่วงนี้มันยังเล็กอยู่
ครับผม
ยังอ่อนเดี๋ยว บางอันก็ร่วงไปบ้าง
ตามไปดูฮะ นี่เลยในบ้าน นี่แอบกระซิบนิดนึงว่าทีเด็ดเยอะ <laughs> นะครับ
พวกนี้จะเป็นใน copper กับอีสาน
อ๋อเป็นลูกเพาะใช่ไหม copper กับอีสาน
พ่อแม่พันธุ์
นี่นะ เกล็ดงูนะหน้าเกล็ดงูนี่ถูกต้องเลยนะฮะ หางชัดเจนนะ
บางตัวก็เอาไปเพาะ บางตัวก็รอไข่ตัวเมียทั้งนั้น
สมบูรณ์นะฮะ ท่านใดฮะอยากจะติดต่อท่านผอ.ฮะ
ยินดีเลย
ยินดีนะฮะ
ให้คำปรึกษายินดีแบ่งปลาไป ช่วยกัน เพาะอนุรักษ์พันธุ์ปลาพวกนี้อยู่ข้างในนี่มีหมด
โอเค ครับ ท่านผอ.ขอเบอร์โทรได้ไหมครับ
ได้ครับ 0818680729 ครับ
ครับผม
ยินดีพูดคุยทักทายก็แนะนำผมด้วยนะผมเพิ่งจะ
ชัดเจนนะ
เริ่มเลี้ยง
<laughs>
<laughs> ได้ความรู้จากทางแก๊งนี่แหละฮะที่
ครับผม
ช่วย บอก
นอกจากปลานะฮะผอ.ยังชอบนกนะฮะนกก็มีนะฮะ
นกหัวจุก
นกหัวจุกนกกรงหัวจุกนะฮะ
บางตัวแข่งแค่2 ปี26ถ้วยแล้ว แต่ตอนนี้พักแข่งหน่อย
พักแข่งแล้วฮะ
มาเลี้ยงปลากัดนะ
<laughs> ออกรอบช้อนอยู่กับพวกผมเนี่ย
ได้ทีมงานเด็กแก๊งหาช่วยให้หาประสบการณ์ใหม่ในชีวิต
ครับผม
ต้องแนะนำให้ไปช้อนปลาธรรมชาตินะฮะมันจะช่วยอนุรักษ์แล้วก็ได้ประสบการณ์ชีวิตที่ดี
ครับผม
นั่นตื่นเต้นหลายอย่างนะครับ
หลายท่านอาจจะสงสัยว่าไปช้อนปลาแล้วมันอนุรักษ์ตรงไหนคือชี้แจงอย่างนี้ครับเราไปช้อนนะครับ เราช้อนเอามาพอประมาณเอาที่เราต้องการนะฮะแล้วส่วนหนึ่ง ตัวที่สวยเราเก็บไว้เพื่ออาจจะทำการประกวดหรือแบ่งให้เพื่อนส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะฮะเราเพาะออกมาได้ลูกปุ๊บเราเอาคืนกลับสู่ปล่อยกลับสู่แหล่งเขาบ้างนะครับผม เหมือนกับเช่นเราตัดต้นไม้ฮะตัดหนึ่งต้นแล้วก็ปลูกทดแทนด้วยนะครับประมาณนี้ ครับ แหม ผมเห็น คลังแสงปลากัดป่าท่านผอ.แล้วบอกตรงว่า อิจฉาอย่างเดียวฮะมีพื้นที่ฮะพื้นที่กว้างมาก
ใช่แล้วต้องใจรัก
ต้องใจรักครับผม
แล้วบวกกับ เป็นคนที่ ถ้าอยากจะรู้อะไรต้องรู้
ใช่ใช่ใช่ท่านใช่ใช่ท่านผอ.ประมาณนั้นนะตอนที่ท่านผอ.ไปออก
ให้ทุกจุด
ช้อนออกแหล่งผมนี่ เห็นภาพผอ.ลงช้อนผมก็ นึกในใจ นี่ผอ.เหรอ <laughs> ลุยหน้าดูนะฮะโอเคนะฮะ ครับผม เดี๋ยวพักตรงนี้ไว้เบรกสักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวขอได้ พูดคุยกับท่านผอ.นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดนิดนึงครับผมครับผมได้ติดตามต่อไปครับผม
ใครก็อาจจะ
อันนี้ครับ
สอบถามพูดคุยได้ว่าคือนกพิราบแข่งสื่อสารที่เลี้ยงกันยังไง
ผอ. นะฮะอวดทีเด็ด เป็นนกพิราบสื่อสารนะฮะ นี่เลยฮะเดี๋ยวผอ.จะปล่อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านที่ผอ.เลี้ยงไว้เหมือนกันนะ นี่ฮะ ปล่อยกันให้เห็นน่ะ <laughs> รู้แล้วเชื่องฮะขนาดเราออกมายังมุดกลับที่เดิม
นี่ลูกนกอันนี้ลูกนก
นี่นะ เป็นรุ่นๆนะฮะ จริงๆนะดูลักษณะแล้วไม่เหมือนนกพิราบทั่วไปที่เราเคยเห็นนะ ดูเขาแบบนวลๆนะ ถ้าเป็น เหมือนพิราบตามที่เราให้ข้าวโพดกันมันรู้สึกทรงมันจะใหญ่กว่านี้ไหม นะ ท่านผอ.เข้าไปในกรงเขาเลยนะ เป็นนกพิราบที่เชื่องมากครับผม ออกมาข้างนอกยังไม่ยอมบินออกไปเลยนะผอ.บอกว่าปล่อยช่วงเช้าแล้วช่วงเย็นเขาจะบินกลับมาอีก ให้ไปกินนะฮะเขาเชื่องแล้วนะฮะ
ตัวนี้จะปล่อยไปนู่น
ดูนะฮะ ปึ๊บ ไปไหมฮะ
เดี๋ยวจะปล่อยให้มัน บินให้ไกล
นู่นนะแล้วก็มี น้องหมาเพิ่งออกนะเป็นลูกอ่อนนะผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งจริงๆนะเพราะเมื่อกี้แม่เขามายืนขู่อยู่ นะ นี่ตัวไปนี่ไปแล้วนะ ปึ๊บ นะครับ ไปแล้วนะฮะ ปึ๊บนะครับ ไม่ต้องห่วงผอ.บอกไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเขากลับมาเอง นะ เนี่ย ไปไหนไม่ไกลอะเชื่องแล้ว
มีแค่นี้พอข้างใน เดี๋ยวจะบินบนนู่น
แล้วเวลานั้นเขา เนี่ยฮะบินนะฮะ บินอยู่แถวนี้นะครับไม่ไปไหนจริง
แต่ถ้าเท้าไกลๆนี่
ๆนี่นะ
นกพิราบแข่ง
เป็นนกพิราบแข่งนะฮะ แล้วก็ใช้สื่อสารด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหบินโชว์ดีจังฮะ
ไว้แข่ง
ปึ๊บ
ปีที่แล้วได้4ถ้วยสายเหนือ ถ้วยของสมาคมนครปฐม
นะฮะ ใครที่สนใจก็ทั้งปลาทั้งนกเลยนะฮะตอนนี้
ปรึกษาได้ปรึกษาพูดคุย
ปรึกษาได้เลยนะฮะ
มาขอสายพันธุ์ได้
เห็นไหมฮะ ว่าวิธีการเลี้ยงให้มันเชื่องเลี้ยงยังไงนะฮะ ใครที่สนใจในเรื่องนกพิราบก็ มีโอกาสตรงนี้ฮะคุ้มเลยมาครั้งนี้ทั้งปลาทั้งนกเลยนะ อ๋อจัดแล้วเต็มที่เลยครับ โอ้โห ยอมเลยฮะยอมใจท่านผอ.จริงๆ
ชอบเลี้ยงสัตว์คนชอบเลี้ยงสัตว์
ผมนี่ก็รอที่ว่า มีพื้นที่เมื่อไหร่ก็คงได้เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนผอ.แน่ๆเลย นะฮะ ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ฮะท่านผอ.บอกว่า คอลิส แบ่งพันไปบ้างนะฮะเดี๋ยวผมคงต้องขอเวลาเลือกปลาสักนิดนะครับผม
เลือกได้เลย
เดี๋ยว ก็ เอาไม่มากครับเอาพอแบบไปเพาะพันธุ์ได้นะฮะสักคู่สองคู่นะของแต่ละสายนะครับผมโอเคครับขออนุญาตสักครู่ครับ
อย่างละ2คู่เลย
<laughs> ครับผม ครับผม
เริ่มเหลืองแล้ว
อันนี้เป็นด้วงนะฮะเรียกด้วงอะไรครับผอ
ด้วงกวางอันนี้ด้วงกวาง
ด้วงกวางอ๋อนี่ตอนนี้ยังเป็นแบบตัวหนอนอยู่
เป็นตัวหนอน L3 แล้วอันนี้กำลังจะเข้าดักแด้
L3 อ๋อ
คิดว่าเดือนตุลาพฤศจิกาก็ได้ตัวเป็นปี
อืม
กแข็ง
ผม โหเอา
ทุกตัวทุก แล้วก็มีด้วงต่างประเทศอยู่อีกที่นึง
อ๋อผอเอาทุกอย่างเลยฮะ
สนุกสนุกศึกษาไม่ศึกษา
<laughs> สนุกสนุก นะครับ
เราไม่ได้ทำธุรกิจ
อืมทริปเล็กๆน้อยๆ <laughs> นะครับ โอเค รับผิดชอบ
ไอ้ปลากัดเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตผม
นี่นะครับตัวนี้จากนครพนมนะ ซึ่งผมเห็นแล้วชอบมาก เลยบอกให้ท่านผอ.ว่าเอาขึ้นตู้ใหญ่เลย ตัวนี้สวยจริงๆ นะฮะรูปทรงบางยาว นะครับกระโดงตั้งหางโพ นะฮะเกล็ดเกลี้ยงด้วยนะฮะ หายากนะฮะป่ากลางที่ไม่ค่อยมีเกล็ดแบบนี้ นะเกล็ด ไม่เป็นปื้นนะฮะ โอเค กล้องผมนี่ก็ <laughs> ไม่ค่อยจะโฟกัสเลยนะ โอเคนะพอได้เห็นกันนะครับผม นี่นะครับสวยจริงๆชอบประทับใจตัวนี้จริงๆ ครับผมยังมีดีหลายตัวฮะโอ้โหมีมหาชัยลูกเพาะด้วยไหม อาจารย์เขาเก่งจริงๆฮะ ครับผม แล้วเดี๋ยวทริปต่อไปผมจะไปที่ไหนหรือไปเยี่ยมท่านใดนะครับก็ติดตามต่อไปครับวันนี้ ก็ เดี๋ยวคงต้อง ล่ำลาไปก่อนนะครับ ครับผม เดี๋ยวผอ.ลา เพื่อนๆหน่อยนะครับผม
ครับ
ครับผม
ยินดีนะครับก็ ใครที่ต้องการปรึกษาหรือมาเยี่ยมชมยินดีทุกเวลาทุกเมื่อนะครับ
ครับผม
ก็ขอให้ชมรมอนุรักษ์ปลากัดป่าไทยก็เจริญขึ้นนะครับในแง่ของการช่วยอนุรักษ์และก็พัฒนาสายพันธุ์นะครับ
ครับผมครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย ครับอันนี้ แถมให้เป็นพิเศษฮะ <laughs> พอดีวิ่งรถมาแล้วผอ.ก็ อยากลองฮะเห็นมองไว้เอาซะหน่อยนะฮะ เห็นแหล่งมันน่าสนใจดีครับเลยลงดู ก็แถวบ้านผอ.นี่แหละครับ ระวังนะครับ ถ้ามีก็จะได้เห็นกัน ลักษณะบ่อนะฮะเป็นบ่อที่แตกสาขามาจาก ทางต้นถนนนะฮะ ก็จะยาวเข้าไประวังครับผม ยาวเข้าไปนะฮะ มันเป็นทุ่งหญ้าฮะไม่ใช่ทุ่งข้าวมันน่าสนอยู่ ครับ ยังไม่เจอตัวนะฮะ ลองดูตามต่อไป ผมเองก็อยากจะลงนะฮะแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะฮะ ยังอยู่ที่ชุดนี้เลยฮะสูตรนะฮะ มันบ่อทางยาวนี่ถ้ามีหลายคนนี่น่าจะดักหัวดักท้ายได้นะ ถ้ามีปลา อย่างนะ ดูลักษณะลึกเหมือนกันนะครับผอ.
ไปไหม
โอเค ถ้าตรงนี้ไม่มีนะอันนี้ลักษณะจะเหมือนแหล่งที่ดอนเมืองที่เราไป ดูนะตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านโป่งนะฮะ จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็ อยู่ในช่วงของ ที่เขาเรียกว่าบึงกระจับนะฮะ ตอนนี้ผอ.ดูแล้ว ไม่มีนะฮะฟากนี้ก็น่าสนใจ ฟากนี้นะฮะ นี่ฮะเป็นทุ่งหญ้าแล้วมีน้ำสลับ ผมว่าด้านนี้น่าลุ้นมากกว่านะ เพิ่งเห็น นะครับเป็นน้ำท่วมขัง นะครับแล้วก็ จะมีบ่อนี้ แต่บ่อนี้ไม่เท่าไหร่ นะครับ ไม่แน่เหมือนกันนะฮะมีลูกน้ำด้วยโอ้โหแหล่งสมบูรณ์นะมีลูกน้ำเพียบเลย นะครับ อันนี้เหมาะ <laughs> เหมาะมากๆโอ้ยถ้ามีกระชอนมาผมช้อนเลยเนี่ยที่บ้าน ได้กินทันทีเลย นะครับเจอลูกน้ำเยอะมาก ครับ เนี่ยทุ่งหญ้าผอฮะผอมาช้อนลูกน้ำไปเลี้ยงปลาได้เลยเนี่ย ลูกน้ำทั้งนั้นเลย
ดีแต่รู้แหล่งละ
เนี่ยทั้งนั้นเลยนะลูกน้ำทั้งนั้นเลย
มีทางกลับไหม น่าจะยาก
น่าจะยากนะ
แต่ในพุ่มนี้ไม่แน่นะ
ครับผมถ้าเราลุยนะอาจจะเจอ อันนี้เอาพอ <laughs> ให้เห็นภาพเฉยๆนะ ให้รู้ว่ามันมีแหล่งที่น่าสนใจอยู่นะครับ ผอลงนอนเลยนะฮะลงทุนเลยนะ โอเค ครับ ตอนนี้ เนี่ยฮะอันนี้ก็น่าลุ้นแต่ว่า ถ้าอย่างนี้คนเดียวไม่ไหวแน่ๆ <laughs> นะครับโอเคครับเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนละกันให้พอรู้ว่ามีแหล่งที่สวยอยู่นะ
จะได้แหล่งลูกน้ำ
ได้แหล่งลูกน้ำครับโอ้โหนี่ ลูกน้ำทั้งแนวเลย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็คงเดินทางกลับบ้านแล้วฮะ นะครับเดี๋ยวกินข้าวนิดนึงแล้วก็เดินทางกลับบ้านเดี๋ยวผอไปส่งที่รถตู้ครับผม โอเคครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีครับ ตั้งแต่เช้านะออกจากค่ายเสร็จค่ายปุ๊บผอรับมานี่ต่อแม่คุ้มเลยฮะวันนี้โอเคครับ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวดู